ตามนะ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อยู่ซ่องนางชะนีป่าพี่น้องจ๋า
สบายดีป่ะลูก
สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ
สบายดี เจ้าของช่องยังตัก
พี่สมองสุบอนพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยอาจารย์พี่น้องเห็นจานใหญ่โพด
เอาตังค์ผู้ชะนีมากินไปปงไว้ก่อนไปเอาตังค์ผู้
เจ้าหน้าพี่น้องเขาจะว่าโอ้ยมาโพดโพดกินแต่ผู้เดียวจาน
ไม่ใหญ่นะมาตักเอาเด้อทั้งนั้นน่ะ
มันเฮิงเฮิงจังได้กินเมื่อนั้นนะ
ตักเอาเราบอกกินบ่เนาะ
ไม่ใหญ่นะบริตักให้เราบ่หรือเราเรากินเองแล้ว
ถึงมันอยู่เป็นแล้ว กินได้อยู่
บ่จ่อย
พ่อเจ้าเองมาตักเอารถ
ตักให้เราแหละ
เรายังบ่อยากจะหน่อยเรา
เออ
เอาใจก็อยู่เป้น้อยจะไป
เจ้าหน้าพ่อแล้ว
อากาศบ่อนั้น
บอก
บ่บ่มี
กินน้ำ
เบาตาน่ะใหญ่กว่าหมู่ไปอยู่กลางหมู่เนาะ
แม่น
อืมจะนำมากอกป้ากับฮีดอ่ะ
เนี่ยปิ่นปิ่นหนามาก่อนย่านเพิ่นเนี่ยยังมากอกใส่บ่เห็น
ว่าแต่ก้มสด
น้องบิวเอ้ยเอาตังมาสดอยู่พี่ลูกไปกินอยู่แจหมู่พูพูน่ะมาสดแข่งกับมันเอ้ยชะนี่แม่ชะนี่พี่มามามา
แซ่บพี่น้อง
ผู้ไปเอาตังกูมาลูกไป
กินแล้วไม่ได้
เออป้าถวยลูกสาวข่อยทุกคนอร่อยไหม
อร่อย
อีชะนี่อีชะนี่เนี่ยข้ากระปุ่นเต็มปากอยู่บ่เว้าบ่ตอบเลย
บอกไม่ได้พี่น้อง
สบายยี่พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ถักทายกล่องตัวเอง
อืมโอ้ทิกโตมาแล่นไวแต่ละบาทนี่
พี่ดินทำเป็นหนึ่งคนประตกในจำสิงหายเนาะ
เออทิกโตกูน่ะป้าลูกสาวกูกินคำใหญ่คือแม่ลิซุตายสิเบิดอยู่
หมดหมด
ทำยังไงทำยังไง
เอาโลดเงินงัดใส่งัดใส่โลดป้าทิ้งพี่น้องมักคือยังสิห้องงัดกระปุ่นนะ
ทำใหญ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บ
อืม
แล้วก็มักถั่วเฮาอยู่ในตู้คือว่า
เอามากัดกับกะปิอะเด้
ใหญ่มันเนอะใหญ่
พากันซื้อกะปิค่ะบ่ซื้อบักพริกดิบสองคนสุเพิ่น
ยายบอกยายมันเบิดยายแทงไว้ตาม
<coughs> อืมแพงไว้ตามจบตายเอ้ยบ่ต้องกิน
ยายไปเชื่องไว้
อืม
แต่ลูกชายไปเห็นพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นอะไรยาย
พูนน่ะ
อ้าย
โยกโป้ให้อีกอย่าให้มีอีกเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาสิมาเฮ็ดให้ซุเพิ่นกินอีก
มาครั้งแรกเนาะที่ว่าเฮ็ดอยู่ในนี่นะครับ
แม่นแม่น
มาสนามาเห็นเป็นกระเปียกเด้อ
ข้าวเปียกก็ได้
กระเปียกเสียนค่ะ
โดยเฮาก็เคยเฮ็ดกิน อ่าซื้อมาจากโลว่าบางหันน่ะเฮ็ดประสูตรน้องเตากินน่ะเฮ้ยสุโตเห็นอยู่ในคลิปเอง
อืม
หมอบักใหญ่ แซ่บเลย หันเจ๊หน้าแดงเฮ็ดเฮ้ย
โอ้ บ่ต้องลวกล่างเอาสิ ล่างแหละหมอกกระปุนเอาลงโลด
โดย
น้ำกระพุ้นนะคะ
แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บอ้ายจัดการเองโลดเด้เนี่ยอาจารย์ตัวใหญ่ๆนี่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 
เอาถาดใหญ่เนาะเล่น
เอาถาดใหญ่นี่
เอาเอาถ้วยก็ได้เอาถ้วยก็ได้
เอาถ้วยก็ได้อ้าย <laughs>
จะไปกินบ่เบิด กินข้าวจะหากินข้าววัน
ใส่ลาย
ตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยเนี่ยช่วงบ่ายๆพอดีหิวบ่าวตายก็บ่ได้กินข้าวเพลข้าวหยังเลย
ไหนเนาะ
ลงลอยไปอ้อย
กินข้าวเที่ยง ลงมาเด้อลงมาเด้อ
ล่างหนา
กระปุ่นแปดกิโลคนกี่คนเนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ถามจับพอบ่เล่น พอก่อนเนาะ
บ่หลายจะได้
สิบเจ็ดเฮาพี่น้องเอ้ยเกือบเศร้าคนพี่น้องเอ้ย
เข้าบ่ได้เลยเนาะ
ป้าทิโต โอ้ยแม่น้องกิ๊กอะนะ <laughs> แม่น้องแก้มบุ๋มอะนะพี่น้อง
ว่าเหียเหียว่าเต้เลย
พูดนะ พูดนะหวดหัวน้องซะหวดหัวเอื้อยซะ <laughs> อ่ะตากล้องกะตากล้องกะคือคือคักๆนะตอนนี้นะเออ
ปล่อยมาหัว ตอนกินอย่าเว้า
จะได้มัน
คอยค่อยเตือนจะแล้วตอนกินอย่าเว้า
ยัน จะได้มันออกทางดังหอยจะบ่ได้เลยเนาะ
คอยสิออกทางดัง มันจะปืนมาทางหน้ายังไงน้ำบ่ได้
ตักมัน อ๋อนะว่าไม่เท่าสิตักให้
มามาตักให้รถแจงรถ
ตากล้องก็คือคักๆพี่น้องเอ้ยเพลงกับผู้บ่าวเปิดทึมๆอยู่ ตายเอ้ยกินแล้วพาไปเฒ่าไปเมียนเด้อตาย
อืม
เป็นเมียผู้บ่าวนะ
อืม
เนี่ยไปเบิ่งแล้วมีแต่ผู้เฒ่าๆบางในไหน
เอา <laughs> แม่น้องกิ๊ก
ตากล้องอยากกินเลยบ่น้องกับพุ่นนี่เนาะ
ไปกูเป็นตาหยา
ตาดีขนาดได้แม่แก้มบุ๋มน่ะได้
ไปแล้วก็ตั้งสิปิดแล้วบ่ปิดเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
เบิ่ง
จัดการ
<coughs> ไปตื่มไปลูกไปเบิดแหละ
อืม
เบิดถ้วยหนึ่งผัดน้ำมันคือย่างลูกตอนคือเบิด หึ
ไอ้บ่นอน เอาบ่
โผอ้ายทางหน้าโผ
เอาบ่
ไปเด้อไปเด้อกินกับพุ่นเด้อไปกินกับพุ่นเด้อ
<laughs>
บ่อีนายจะสิเอาบ่
สดละทางน่ะ
อิ่มกันหัวบ้า
เอาแล้วเอาแล้ว
เออเอาแม่เฒ่าสิเฮ็ดให้ดอก
<coughs> ไผอันพวยอุ้ยบ่
พอแล้ว
พวยอุ้ยบ่อยู่เทิงน่ะ
แมน
เออ
เรื่องนะเราลง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลับมาแสดงน้ำกล้องแน่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืมชุเพิ่นพากันลงมา บ่เคยเห็นจักเทื่อแม่นแม่นเออเพิ่นน่ะ
เห็นเด้
มันซ้ายพ่อไปอุ้ยนะบ้านทอดอะไรกอก
ละอายกล้องบ่ อืม
เอฟซีมันก็อยากเห็นคนรอ
เฮ้ยจ้อยๆดึงกระปุ่นเข้าห่มน่ะถึกแดดเด้อเฮ้ยมันสิเปื่อยนะเฮ้ย เออ
บ่มีเปลือก
เฮาสิเว้าแห้งๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ยให้มันถ่วมเพลงเขาเจ้า พี่น้องสิว่าเนาะเจ๊แสดงคือเสียงดังแท้ ให้มันถ่วมเพลงเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยทึมๆอยู่ เอออืม
ใหญ่
แม่น
แล้วเอา
เป็นดังฮะ
แล้วเอาอีก
กูจะให้ตากล้องนำมาเว้าเอง
ไม่ใช่ผอยนางนะ เอาไปผอยนาง
บวงเด้อบวงบวง
บ่วงแม่ไทยแล้ว ผมเราเล่นเอา
ข้าวบัดมักเหงื่อยุบเหงื่อ
อืมบ่ได้แม่นมักว่าวตายติมักเหยื่อ
แม่นมักเหงื่อ
อื
ยังไม่อีกเหรอ
เหงื่อเล็กๆ
ม
มันแดด
น้อยๆแห่งหมัก
ใช่อีกนะ
มักเหยื่ออืม
ยาอ่อนนะพี่น้อง
เออ อืม
ได้ได้ชื่อแฮพี่น้องเลยแบบสิ
เราอันนะครับว่า มันแบบเอาแบบมัน
อ่าหาเบิดถ้วยหนึ่ง
จับบ่ได้ก็บ่ได้เอาแหว่ะ
อืม
กินข้าวมาอยู่ หวานยังจ้า
หืม
อ้าวว่านี่ จ้อยเฮ้ยมันแหว่าซั่น
บ้านน้องนัดเลยพี่น้อง
อืม
มันโตน้อยลิฟต์มาลิฟต์นี่ญาติจับบ่ได้
ผู้ น้องลิงก็กินข้าวปุ้นอิ่มแล้วก็ไปซาวปูนละบาดนี่พี่น้องเอ้ยผู้ ผู้ อย่ามันแข็งบ่ลูกแข็งแล้วเด้ฮะ
บ่วงใหม่เลยเนี่ย
แข็งแล้วเด้ฮะ <coughs>
มันบ่ได้ว่านี่เอ้ยนะ
ตามมองเกือบบ่แม่นแล้ว
อืม
บานแล้ว
เด็กๆอิ่มอยู่บ่คือบ่เพิ่ม
ไอ้บ่จืด
อันนี้มัน
โอ้โหพี่น้องเอ้ยอืม
โอ้ยนะ
บ่าวตายก็สีเทิงๆนั่นแหละคือ
บ่วงซื้อมามื้อไหน
ตอนตะมีดก็สี
เอาอยู่บ่
ตอนตะมีดก็สีเข่งๆบัดนี้ย่านแหละ
คน นั่น
แม่เฒ่าเว้าให้ก็เซยอีกแล้วพี่น้องบ่ได้ยิน
ไอ้บ่มี
สีเทิงๆว่าตอนตะมีดคือจังว่าเข่งๆ
ยังยังพี่น้อง
ไหวของดิ
หมดแต่ว่าเรื่องบ่วงมันบางพี่น้อง
อืม
จะมีบ่ลูก
มันบาดปากบ่วงกัน
หึ
เนี่ยอันนี้บ่วงบาดปาก
มีบ่
มันบางบ่
ลองจับบ่
เออเป็นบ่วงเวียดได้เฮ้ย
ลิ้นบวงเวียดบวงเวียดมันบาดปากบ่ลิ้น
อือ
บ่ด่า
แม่นบาดจวดเลย
รวดโลกเป็นคมแม่บายบ่รู้แม่ไทยบายเบิ่งคือบวงเวียดอันนี้บ่แม่นบวงไทย
เออ
เออง่ายว่าแถวบุคมพี่น้อง
อืมๆๆ
บ่ลงมาไม่เท่าใช่ไหม
แบบเล็กมันเห็นแรมผลนั่นแหละค่ะ
ทั้งแถว แถวคมคือว่าตายนี่พ้นจากแถวเรียบร้อย
อืมๆ
<laughs> พ้นจากแถวเรียบร้อยเลย
หึยังเฮ้ย
บวงกับบุคมเลย
ปาดทิยังตกลงมาน่ะ
ลำไย
มักลำไย
บ่อ๋อ
ได้เว้ยเอาเห็นบริษัทคนปานนี้เลย
อืมได้
น้องกำลังกินกันอันนี้ไอ้อุ้ยพี่น้องเอ้ยไอ้อุ้ยกับลูกเพิ่นสองคน
ได้ค่ะแต่มา
เจกำลังงาดพี่น้อง
เอาตัวได้หมด
ปลา
อร่อยบ่แซ่บดีเนาะแซ่บ
แซ่บมาแล้ว
เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง
อันนี้แหละเขาว่า คนลาวสีมือคนลาว <laughs> เฮ็ดเองกินเอง แซ่บเอง
ย่องเอง
ร้านเจ้าเดือสใจ
ก็แซ่บไปนี่แหละ
คือบ่ให้ กินและร้านผู้ชายลูก
ลูกข่อยลูกหลาน
ลูกจะบ่
ลูกหลานข่อยฮักกระเด็กที่เพชรปี
เห็นว่าร้านแล้ว
อ้ายไม่สิบแปดปี
เออ
เทพโหปี มึงกูจะกล้าเจาะก็เป็นลูกหลานนะ
คือบ่ตักให้เราเด้
ยังบ่ยาก
คันอันเส้นมันเบิดก็เอาน้ำก็ได้แล้วก็ซื้อกระปุ้นโลมา กินกับ
หุ่นต้องหุ่นไว้
ตั้งอะไรอยู่
ป้าลูกสาว
ของใครน่ะ
หมูสองถั่วสามถั่วโตยังบ่เคยเนาะ
เพิ่นถ้วยใหญ่กว่าหมู่กินแห่แต่กระแตน
เหงื่อแตก
จะเผื่อไปยังหยังพี่น้อง
บ่เอาออกไปในบ้านไปอันนั้นก็แต่งให้
กินกีฬาจะบิวจะหน่อย มันเป็นมันไข่มันตายเด้อ
ยาย
เออว่านี่แม่เห็นให้ว่านะ
ยายกินแต่กี้ฮะ
เฮ้ยกันดาจู่ๆเลย
ยายกินแต่กี้ฮะ
ผู้กระดาษสู้ๆอยู่โต๊ะคือว่า
มันจนว่ามันสิมืดนะแม่มืดแม่ใช้สมองสิลายๆ
เอาติดแล้ว
ว่ากินเพื่อวันกันกินอะไรกับลูกพ่อ
กินกินป้ามันเหือดแต่เหือแตนมาทั้งกินทั้งเหือดแต่เหือแตน
ว่าอยู่แม่ว่าที่แม่
โพดโพป้าเจงัดพี่น้องเลย งัดเป็นงัดเลยเจเฮา เฮ็ดเฮ็ดเองกินเองค่ะซื้อมือเจเองค่ะ อร่อยค่ะ
แซ่บ
โดย
หอดทำ
ผู้บ่าวใต้แห่งซ้ำบางใหญ่ยังบ่เบิดจักเถื่อเจ้านะ
ชามหนึ่ง
ซ้ำหนึ่งเลย บัดนี้ต้องซื้อคำซ้ำมาไว้ให้บ่าวใต้โดยเฉพาะเลย <laughs>
เอาไปแช่
อย่าย่ำไรเจ้าไหนพี่น้อง
นี่พี่น้อง อ่าพากันกินแล้วเป็นที่เรียบร้อย เจ๊ก็จนเบิดถ้วยพี่น้องเอ้ยพูด
คาตาปิดก็จะเปิดเพลงบ่
แม่น
ไปกับไป
แปลว่าเขาเจ้าเปิดเพลงแล้วเฮาก็เลยหยุดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาหากันมาเปิดทีหลังเพราะว่า
ผมไปกินเป็ด
ยายป้าจักถ้วยยาย
สอง
ป้ายายเบิ่นซองถ้วยเลยค่ะปุ่นแซ่บบ่ยายเอ้ย
แทบ แทบแทบแทบเนี่ย
แซ่บว่าซั่น
ว้าวหนุ่ง
อืมโตความแซ่บแองแฮง
ก็หนุ่งไปสอง ไปเต่า
กินแข่งกันเลย
ตามแข่งก็ไม่
อืม
โพด อันเท่านี่ก็ซองแม่นบ่
แม่น
ลูกไอ้อุ้ยเด้อพี่น้องอันนี้นะ ลูกไอ้อุ้ย
สองถ้วยหน่อยๆนะ
ซองถ้วยน้อยๆกะ
อยากให้มาคุ้ม
แม่ใหญ่ก็ซองถ้วย
คุ้มมือมาแล้วก็กินอิ่มคักอะไร
อืมได้ให้มาคุมื้อว่าซั่นพี่น้อง
ยังเหลืออยู่เห็ดได้ได้ไว้จังสิบ่บูดบัดนี้
อุ่นไว้ พอแหละหนึ่งข้าวแรงสุกแล้ว กินข้าวแรงพอแหละบ่กินแล้วก็อุ่นไว้มื้ออื่นเช้าก็อุ่นอีก
คุณแล้วเจ้าก็เอากัน
แม่น
ขาดเขาไปเมียนอยู่ในเรือนเจ้าอยู่เมียนในนอก
อุ่นเลยอย่าไปซุ่นนะ มันซุ่นระบูด
บ่ตักบ่
แม่น
แม่นเฮาคันเฮาอยากเฮาก็ตักเนี่ย
แม่น วันนี้เราก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งฝากชมสบายดี
ตอนเฮาอุ่นแล้วเฮาไปซุ่นแลบูดนะ